คอยว่าตัวได้คำตอบไว้เจ้าเมืองเทพเทวัน ว่ามันนี่บอกว่าลูกสาวเราได้แต่งงาน กับลูกบ่าวมัน คอยแต่ไม่เห็นมีคำตอบเลยพ่อ ถึงทีนี้กูก็อยากไว้มีเมียมั่งกับเพื่อน ถึงเรานี่ต้องมาคิดว่าอ้อมทะเลแกจะด่าพอแกถึงไม่ร้อยเลยเราก็พอก็อยู่เตือน เยี่ยวก็ไม่ปลดว่าเขาเราก็ไม่รอด ทีนี้มึงแต่งงานกับเจ้ามนุษย์ดีบ้านเมืองก็เรานี่มันเกิดแองแดงต่อไปในอนาคตที่พวกยักษ์นี่จะต้องอพยพไปอยู่ในเมืองมนุษย์คือนครแสงตะวัน นะในเมื่อมึงเป็นสะพายเขาเราไปในอนาคตในเมื่อเจ้าเมืองนั้นมัน อ้อมจะเล่แค่แค่ละบัญชาวัดคนเลยต่อไปว้าว้า สวยว้า เหยียดแม่เป็นสัตว์ขวดกระทิงก้าวปลาก็เปรตจะตี ที่ไอ้พูดนั้นเป็นลำละตีภาษามนุษย์นั้นกูความไม่รู้เรื่อง มึงนั้นมาเป็นลำอยู่แค่นี้คุยลำเตือนอยู่แค่นี้แม่ไปหน่อย เพื่อไม่ได้เดี๋ยวแม่โอ้ยอยาก เดี๋ยวไม่แก่ก้าวได้โบอยากนี่กูเล่ๆมาเมื่อมนุษย์มาเดี๋ยวคุยตุ้งยา กุ้งกังกุ้งกังวัวอยู่ในตุ้งโหลแต่ว่านคุยง่ายเลยง่ายหลุยแม่มึงเนี่ย จำเจ้าตกเหลืองกูจอดใช้เล่งแห้งห้าแน่แต่ว่ามันมีเลยมั่งในตุ้งยา หรือคลัน แล้ววันนี้ลูกจะต้องตามไปรู้เรื่องเลยพ่อไปรู้ให้เห็นกับตาว่าทำไมอีคว้าชายอ่ะ ไม่ส่งข่าวคราวมาว่าจะนัดวันแต่งงานวันไหนไอ้พูน พอไปวันนี้นะหลวงข้า ไปให้ถึงเมืองนครแสงตะวันไอ้พูนไปกัน นะเดี๋ยวกูกับมึงไปตามให้พบไหวควาชายจะว่าออกจากเมืองไม่กลับเมืองไปให้พบว่าอยู่ที่ไหนไอ้พูนมันรู้เรื่องนี้ไม่รู้ไม่รู้ปรือมึงอย่าลงเล่นนะครับกูเห็นมันแค่วัวของแน่ แล้วพ่อจะไปไหนกูจะไปนครแสงตะวันไปตามไปเจอเมืองเทพเทวันแน่ที่ว่าต่อเลยนี่แกลอยมึงอีได้แต่งงานอีได้ชุ่มๆกับลูกบ่าวมันนั้น ไอ้พูนครับผมดูแลลูกสาวอย่างให้ปลอดภัย ครับ ถ้าลูกสาวกูไปเสียตัวคนเต็งเหตุแม่มึงตาย เลยชีวิตกูคว้าไว้กับพี่ลูกสาวยักษ์นะกันเดียวนะ เอ้ยที่ทำเพื่อตั้งใจไปพวกเรา เดี๋ยวนกไปหน้าปัดปลื้อบ้านเมืองเราไม่ใช่เหมือนเมืองแค่นี้เมืองอยากนี้ดนโผล่ไว้เหลี่ยมปลำเตะครบปลำเตะกินกัน นะเจ้ายิ่งหลงแขนกีฬานะ ไปดักเดียวเลยลูกไปเดี๋ยวนี้เลยพ่อไปเลย บ้านเมืองโคนก็จัดนานเลยเองตัวเจ้านั่งหัวละพดนั่งเชมแข้งตัวเจ้า เชมต่อเชมมาจุนกับพี่น้องก็ไปเล่กันสนามซาลากลางนุก ก็แข้งนั่งก็ข้างแน่ง ไอ้ไรก็ ข้างแน่งไอ้ไรแข้งนั่ง แชมต่อแชมแชมต่อแชมลงกันแข้งลงแข้งกัน ร้อยต่อเช้าเล่าต่อร้อย ไอ้ร้อยกูเล่นได้เรากำพวยโอ้อย่างนี้ มึงเล่นได้ไหมกับพวยผมกับพอเล่นเป็น มาตอนเมืองเที่ยวมาเที่ยวเมืองคอน มาตัดในเวียวมาเที่ยวในวัด แม่คุยกะลาแม่กากะลุยแม่คุยกะลา ข้าวกายกะเร่งข้าวแกงกะลอย โอ้เล่นปินนะกลัวหมูกินร้อยกลัวมกไอ้ เหยียดอีแม่ม กูไม่แกกินหมู แกงกัวกินดีแกง เหยียดแม่ไม่แม่มึงกินอย่าตาขี้ไอ้เปรตโอ้ชาลาด้วยพี่นี่ ไอ้อยากเหยียดแม่มโอ้มึงด่ากูไอ้พูดไม่ใจด่าก็ว่าเหยียดแม่ก็ไม่พ้นก็ใจไอ้เหยียดแม่เบ้อว่า รับพ้นกลับกูเถียงกว่า แกงกัวกินดีแกงไม่เอา พอยอหูลัก พอยออยู่ลักพออยากอยู่ล่อว้า พอยอไข่ตักพออยาก ไปป้าแม่มากูจะได้เลยไป อย่าว่ากูไม่รู้เลยนายเป็นนักตายโอ้แล้วมึงนะ เดี๋ยวตั้งใจพูดเรานะไปเลยลูก เราแยกท่ากันตรงนี้ปัดปรือข้า ไปให้เจอฟ้าชายไม่กลับสู่บ้านเมืองไปไหนกันแน่ แล้วพอไปประมาณนครแสงตะวัน ไปต้าพระเจ้าเมืองเทพเทวันแน่ว่าปลื้อแกกูยกโลกซะไว้แล้วก็มันไม่บอกใจเอากันได้โลกัน กูดบาย ต้องไปเดี๋ยวนี้ให้พูดนะ มึงรู้นะว่าองค์ชายอยู่ที่ไหน นะไปครั้งนี้เจอแล้วได้รู้กัน กว่าป้าเจอแล้วได้รู้กัน ถึงนุกไปหน้าอย่าผมไม่ต้องคล้องใจ นุกไปหน้าเลยนะ นึกว่ากูตามไม่ถึงนายเปรต นุกไปหน้าเงินเดือนชาติ วันนี้เปเบอร์แล้ว343นุกไปหน้านะ กูนี่ไม่ลอยเลย ลูกอยู่แก่บ้านลูกกินข้าวก็หมดขั้นแล้ว นุกไอ้เปรต เรื่องงานเรื่องการไม่ใช่กิจทำ หลบหนักหน้าไม่หลบหรือ ถึงรัวไม้กูหน่อยเจ้ย ลูกมากันลูกกินเลย มาลูกมา ลูกกูล่อเมื่อกูแล้วขวาป้า พวกเป็นข้าราชการแต่งเครื่องแบบไปถึงมึงให้เกียรติมั่งเลย บ้านไม่กลับนะพอหน้าเหยียดแหมม ด่าพ่อต่อหน้าคน พ่อเล็กตัวนั้นรุ่นน้องกู ใช่ นมแม่กูทุ่มแล้ว ตัวยังดูดเลย อยู่บ้านกับเปรต ออกจากบ้านกับหรือ กูนอนกับแม่ เหยียดผม พอกูหลับถึง ยกกูไปตั้งตรงอื่นไอ้ผีนี่ นอนกันมาเลย เด้งเด้งไอ้ว่านไล่มันเอาเกย เดี๋ยวแม่ก็ไม่รู้แกงไงเลย เป็นเลือเอ็ดนะ นอนในมุ้งเสียงเพราะคนพ่อเบิดเบิด อ้าย อ้าย แกงไงเลย เผ็ดกันนักหนา เอาเก็บไปกูโคกหัวคอกโคกลองแล่ ไปนอน ไม่ไป ไม่ไปกูตบ จนตบกูยิง ไปนะลูกไป กูเล่นกับพ่อมึงอีก แม่ตั้งอีกที แม่กาไม่รับที กินไรแล้ว หนมทอดกล้วยกินหรอย หนมทอดกล้วย ครับ 3 วันแล้วขายไม่หมดทีใช่ปะ มันเอือดเนี่ย หนมทอดกล้วย ครับ ไก่ทอดกระจาด โอ้ย ทอดไส้หัวเทียม อ้อ เหม็น เดี๋ยวขายไม่แก่เพลง หนมทอดกล้วยในงาน กินเล่กูซื้อลูกงอน 2 เม็ดบาท ลูกงอน 2 เม็ดบาท หนมทอดกล้วยหัวค่ำกูซื้อ 10 บาท กล้วยสี่ชิ้นกันเม็ดได้ตั้ง 20 กว่าบาท ถั่วต้มก็ขายดี ขายไม่แพง ถุง 20 ดี 8 เม็ดเลื่อนหลีเป็น ไปนะลูก ไป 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 แต่กูแลให้รู้เรื่องไอ้พวกเปรตนี้ วันนี้แหละกูไม่มียอม กูก็ไม่ยอม เรื่องงานไม่คิดตั้ม น้อยใจไหม เราเป็นเมียผัวไม่สนใจ ผัวเพื่อนเมียเพื่อนเขาไปไหนเลย เขาพากันไปกินนู่นกินนี่ แต่ของเราไม่ แต่ตามลูกกับร้อย ถีบกูวิ่งออกโดนแหละไอ้เปรตนี่